โอเคเรามาต่อกันเลยตอนนั้นยายเรียกนะโอเคต่อต่อ จุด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 เออ อยู่ที่นี่มันก็ไม่มีใครใช้หรอกเออไม่ถึงอ่ะ ตรงนี้เป็นห้องเปล่าๆเลยโอ้มาทำบ้านนะ เริ่มหิวแล้ว การใส่เข้าไปแล้วก็เอาเนื้อ เอาเนื้อแกะมาจะกินเนื้อแกะ แล้วก็โอ้โว้โว้โว้ไหนไหน ไหนตรงไหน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 โอ๊ยเออเออ ไหนอ่ะมันร้องอยู่มอเนอะ ฮะ ตรงไหน เฮ้ย เฮ้ยหมูเหลือรถตัวนึง สงบนิ่งสงบนิ่ง เอ้ โอ้ยตกน้ำ ได้ขนไก่มาด้วยเย่ ทิ้งนี่กว่าจะดรอปโอ้ ได้ยัง โอเคได้มาห้าอัน pickaxe มา อืม โอเคแค่นี้เราก็มีอาหารกินละกบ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  นั่นนั่นนั่นโอ้โหทำไมไม่เห็นวะเนี่ย เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้มันติดด้วยเออติดฉันเหรอคุณวัวจะช่วยให้ ขอแค่กินดีอยู่ดีนี่แค่นี้ก็พอแล้วเนี่ย จ้า ดีดีดีแค่ไหนแล้วเนี่ยที่ไม่ตกต้นไม้นะ เฮ้ย โอ้เออเออเออเฮ้ยไปเกาะตรงนั้นก็ได้นะเนี่ย ตุ่มโอ้โหเดินไปตรงนั้นก็ยังดีกว่าอีกแต่ไม่เป็นไร ว่ายน้ำไปยังเร็วกว่าเยอะเลย เออเออเออ อย่าจมอย่าจม สร้างบ้านอยู่ในแถวภูเขาดีไหมเนี่ยถ้ามันมีต้นไม้มันก็จะดีมาก แถวแถวนี้มีมีฐานเพียบเลยอ่ะ อืม สุดยอดสุดยอด ฮึ ถึงสักที เอือสโลสโล โม เชีย อัน เอือ กว่าจะถึง อ่ะ โอ้ยหมูมาจากไหน หมู มาจากไหนเนี่ยฮะ โอเคงั้นก็ดีแล้วมา หมูชอบเล่นน้ำปกติแล้วหมูมันต้องชอบเล่นโคลนดิ เออหมูมันชอบเล่นน้ำแต่มันแต่ปกติแล้วมันต้องชอบเล่นโคลนขี้โคลนเฮ้ย น่าจะตัดต้นไม้ น่าจะตัดแบบพวกต้นไม้อะไรมาเยอะกว่านี้นะเนี่ยเพื่อเอามาสร้างบ้านเนี่ย จะพอปะเนี่ยห้าบล็อกเนี่ย อึ๊บ ฮ่า เนี่ยไปห้านาทีแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลย อึ๊บ เก็บ อืมไม่มีต้นไม้สักกระต้นเลย แถวนี้เป็นแถวแถวของภูเขาแฮะ เดี๋ยวแวะไปตัดต้นไม้แถวๆนั้นดีกว่า เอือเอือเอือ เอือเอือ อืม ไปเอาไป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  เออ โอ้มีแกะด้วยแฮะ ถ้าตัดต้นไม้ต้นนี้เสร็จแล้วรอเดี๋ยวรอให้มันดบต้นอ่อนแล้วก็ไป แล้วก็เอาไปปลูกตรงแถวแถวบ้านดีกว่า อืม ความคิดฉันนี่เยี่ยมยอด ไม่ถึง ทำไงดีอะ อ่ะ นะ อันนี้มันจะยังเร็วกว่าอีก อ้าว drop ต้นมาแล้ว โอ้ เร็วจัง แค่นี้ก็รอให้มันแค่ drop ต้น อ่อนของมันมา อ้าว รอ รอรอเธออยู่ ไม่มาสักทีเหรอ ติดแล้วใช่ไหม drop สักต้นไหมเนี่ย โอ้ นี่นี่ พักคุณยิ่งนัก เออ สองต้นเองเหรอ โอเค สองต้นก็สองต้น อ้าว ได้ซีดมันด้วย เอาไว้ลอกไก่ดีกว่า แต่ยังไม่เอาดีกว่าฮะ เอาทิ้งไว้ก่อน ได้เมล็ดข้าวจากการทุบอันนั้น จากการทุบวัชพืช เออ ก็เข้าท่าคิดเนี่ย หนึ่ง สอง สาม ตุ้ม อืม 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 เนี่ย ถ้า ถ้าอยู่แถวๆบนภูเขานะสบาย มีถ่าน เฮ้อ มีแร่ด้วย แต่ไม่ แต่ไม่รู้ว่ามันจะมีเพชรหรือเปล่า เฮ้ย ตกอีกแล้วอ่ะ น้อยแน่ นี่ อันนี้เป็นทางขึ้น ตุ้งตึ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 ง โอเค ตรงนี้ ตรงนี้ สร้างบ้านอยู่ตรงนี้ดีกว่า หลังเล็กๆ <laughs> อ่ะ มา จะเอาไม้โอ๊กมาย่อยให้หมดเลยแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ แก้วป้องกันได้ก็พอแล้วนะ เคลียร์พื้นที่เสร็จแล้ว ถ้างั้นยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย